สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโยไกซาก้านะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอ็ม ซี โอ นะครับ ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะ เอ็ม ซี เว้นวรรค โอ นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการอัปเดตประจำวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ เพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วนะครับ บนหน้าจอเลยนะฮะ กิจกรรมฉลองเปิด พี วี พี Realtime นะครับผม แล้วเราไปดู interface กันเลยดีกว่า เป็นไงฮะ รูปแบบ interface เปลี่ยนไปนะฮะ เพื่อนๆจะสงสัย เอ้ย นี่มันโยไกซาก้าหรือเปล่า ต้องขอบอกว่าใช่นะครับ นี่คือโยไกซาก้า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการอัปเดตมีอะไรเข้ามามั่งนะฮะ ครับผมสำหรับการอัปเดตนะฮะ กิจกรรมฉลองเปิด พี วี พี Realtime หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ปล่อยเครื่องประดับ ตัวละครนาวิกโยธินมานะฮะ ระยะเวลาก็เริ่มตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม จนกว่าประกาศให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะครับ ก็จะมีเซตด้วยกัน สาม เซตนะฮะ กำลังว่องไวปัญญา ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะ ต้องรีบสะสมกันนะฮะ ผลของเซตสวมใส่จะมีผลต่อเมื่อท่านทำการสวมใส่ ตามแต่ละประเภทของเครื่องประดับนั้นๆนะจ๊ะ กิจกรรมที่สองนะครับ ดันเจียนตัวละครนาวิกโยธิน ระยะเวลาเริ่มตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม จนกว่าประกาศให้ทราบอีกครั้งนะครับ ก็จะไปกันที่หุบเขาแห่งมิตินั่นเองนะฮะ ภารกิจหุบเขาแห่งมิติเครื่องประดับตัวละครนาวิกโยธิน เครื่องประดับตัวละครนาวิกโยธินมีอยู่สามแบบ แหวนสร้อยและยันนั่นเองนะฮะ ต้องใช้กุญแจ เดี๋ยวนี้เราจะไปลองฟาร์มกันให้ดูนะฮะ ผมจะลอง สามร้อย ผลึก ดูซิว่าจะมีตกไหม เมื่อท่านได้รับ ยี่สิบเจ็ด ดวงสำหรับเคลียร์ด่านท่านจะสามารถได้รับใบสุ่มเครื่องประดับสำหรับตัวละครนาวิกโยธินคูณหนึ่ง อ๋อ มีดันนี้เข้ามาเดี๋ยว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 เราไปลุยกัน กิจกรรมที่สามนะครับ ตามหาไอเทมตำนานนะฮะ รับ สามร้อย ผลึกดาวเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมกันเลยทีเดียวนะฮะ กิจกรรมที่สี่นะครับ โบนัสซื้อผลึกดาว อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ มา มาดูฮะของรางวัลเพิ่มเติมจากผลึกดาวนะครับ จะมีใบเลือกเครื่องประดับหน้าร้อนระดับตำนาน ห้า ดาวคูณหนึ่ง แก่นเวทมนต์คูณสิบนะฮะ ในส่วนของแพ็กเกจ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลึกดาว ในส่วนของแพ็กเกจ สามร้อยเก้าสิบ ผลึกดาวนั้น ใบเลือกเครื่องประดับหน้าร้อนระดับตำนาน ห้า ดาวคูณหนึ่ง แก่นเวทมนต์คูณ สามสิบสาม กันเลยทีเดียวนะฮะ เจ็ดร้อย ผลึกดาวนะครับ ใบเลือกเครื่องประดับหน้าร้อนระดับตำนาน ห้า ดาวนะฮะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ผลึกดาวนะครับ ใบเลือกเครื่องประดับหน้าร้อนระดับตำนาน ห้า ดาวคูณสองเลยนะฮะ สามารถซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะ ในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย ผลึกดาวเนี่ย มาฮะ ในส่วนของภาคสองนะครับ สำหรับกิจกรรมฉลองเปิด พี วี พี Realtime กิจกรรมที่ห้านะครับ Arena สิบ รอบนะครับ รับทันทีนะฮะ กุญแจนะครับ เข้าหุบเขาแห่งมิติ และกุญแจเข้าคุกแห่งมิตินะครับ อย่างละห้านะฮะ รับได้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ ระยะเวลาก็ สิบสาม กรกฎาคม จนกว่าจะประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะ กิจกรรมที่หกนะครับ กิจกรรมฉลองเปิด Arena Realtime อันนี้ต้องขอบอกว่าผมก็ได้ลองลองไปตีสักรอบนึงนะฮะ หลังจากนั้นก็ตีไม่ได้อีกเลยนะฮะ ตีได้แค่รอบเดียวนะฮะ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ เล่น Arena Realtime สิบ ครั้งรับ หนึ่งร้อย ผลึกดาว เล่นได้หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้น เอ๊ะ ยังไง อ่าฮะ หมายเหตุมาได้งงๆนะฮะ เล่นได้หนึ่งครั้งต่อวัน มีใครตีได้มากกว่าหนึ่งครั้งไหมครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ในส่วนของในเกมนะฮะ จะมีสองช่วงเวลาด้วยกันนะฮะ กิจกรรมที่เจ็ดนะครับ ไม่จำกัดด่านในดันเจี้ยนรายวันนะฮะ ก็มากันอีกแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนกนรกแห่งกาลเวลาฮะ ต้องขออภัยนะฮะ เขาหงกฎแห่งกาลเวลา จะไม่จำกัดด่านรายวัน กิจกรรมที่แปดนะครับ รีเซ็ตรอบครึ่งราคา ลดนะฮะ ค่ารีเซ็ตดันเจี้ยนแม่น้ำอัคคี นรกแห่งกาลเวลา เขาวงกตแห่งกาลเวลา ถ้ำอันเศร้าโศกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับ กิจกรรมฉลองเปิด วี พี Realtime ภาคสามนะฮะ กิจกรรมที่เก้านะฮะ ผสมตัวละครระดับสี่ดาวนะครับ ได้แต้มเพิ่มสองเท่าเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นตัวละครระดับอัศวินนะฮะ กิจกรรมที่สิบนะครับ กิจกรรมศึกชิงปราสาทนะฮะ ระยะเวลาเริ่มตั้งแต่ สิบสาม จนกว่าจะประกาศให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะครับ รับ ห้าสิบ ผลึกดาวเมื่อเข้าร่วมครบทุก สิบ ครั้งนั่นเองนะฮะ กิจกรรมที่ สิบเอ็ด นะครับ กิจกรรมผจญภัย ห้าสิบ รอบ หนึ่งร้อย รอบ สองร้อย รอบนะฮะ รับของรางวัลนะฮะ เราเฉพาะนี่นะครับ การผจญภัยในระดับความยากเท่านั้นนะ ห้าสิบ รอบรับตำราโยไกขั้นสูงคูณหนึ่ง หนึ่งร้อยรอบใบซุมวัตถุดิบสร้างเก้าเทพมังกร สามดาวโอ้ย คุ้มนะฮะร้อยรอบได้ใบสุ่มวัตถุดิบเลยอะ แก่นเวทมนต์นี่ก็เอามาตีบวกนะครับอย่าลืมนะฮะ อัปเกรดนะครับ เครื่องประดับอะไรเงี้ยจำเป็นนะฮะตัวนี้ ห้าสิบกันเลยทีเดียวต่อวันนะ กิจกรรมที่สิบสองนะครับกิจกรรมเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ยังอยู่นะครับอยู่ในโมบิรัมนะฮะเข้าไปดูกันได้เลย โอเคเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่ามาช้าสักนิดนะครับติดงานพอดีฮะต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ขอบอกว่าเรา มีตัวละครใหม่มานะฮะ ฟังจากเสียงก็คงทราบกันแล้วนะฮะว่าผมได้ตัวละครอะไรเข้ามานะครับ เอาละฮะเราไปดู หน้าตาภายในเกมกันดีกว่าว่าจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะฮะแต่เขาบอกว่าภาพนี้สวยมากเลยทีเดียว อ้าวยังไงล่ะอ่า โอเคครับก็เข้ามากันแล้วนะฮะมาสู่ interface ของเกมนะครับ มาดูฉาก background ด้านหลังนะฮะ เอาละฮะเรากลายมาเป็นยืนอยู่ที่เกาะนะครับจากภูเขานะฮะก็ ว่ายน้ำมาสู่เกาะนะครับต้องขอบอกว่าจากที่เราเรียกเกมนี้ว่าโยไกโรยเกลือนะฮะเป็นไงฮะทีมงานเขาก็เลยจับเราเข้าไปอยู่ในเกาะกันเลยทีเดียวฮะระดับความเค็มนี่สงสัยจะเพิ่มเติมมากขึ้นแน่นอนครับผม อ่าไม่ใช่เค็มอย่างเดียวนะฮะความเข้มข้นนะครับความสนุกสนานก็มากมายอีกเช่นเคยนะฮะ เราไปกันที่ห้องทดลองของจินกันเลยดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละครระดับอัศวินของผมจะเหลืออยู่ ไหมสี่ดาวสี่ดาว ไม่พอนะฮะ เพราะว่าทำไปหมดแล้ว เรามาลุ้นนี่กันดีกว่า มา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  ขออนุญาต อัปเกรดตัวละครสักนิดนะครับ มาเลยน้องไห เออไม่มีตัวละครอัปเกรดครับขออภัยฮะเพื่อนๆ <laughs> ตัวตีบวกหมดนะฮะ เรากันไปที่ภารกิจพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรเข้ามาใหม่นะฮะมาดูนะครับ ภูเขาแห่งมิตินี่ครับมาแล้วต้องขอบอกว่าตรงนี้ผมยังตีไม่ถึงไหนเลยนะ ก็จัดมาเลยดีกว่านะ กุญแจนะกุญแจกุญแจ จะลองดูนะฮะว่าสามารถซื้อจากตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ แปว ตรงมาที่ร้านค้านะครับ ไอเทม ซื้อมันสองอันเนี่ยแหละ หกร้อยไปเลย อ่าฮะ ทั้งหุบเขาทั้งนี่เลยนะฮะ จัดกันเลยทีเดียว มีอะไร ช่องว่างแห่งมิติมีอะไร ไหมคะจอย ยังอยู่นะครับ คุกแห่งมิติของมังกรฟ้าก็ยังอยู่นะครับ อ่า เห็นหน้า ต้องขอบอกว่าโชว์นะฮะ โชว์เปี่ยวมากเลย เพราะว่าไม่มีน้องธงอี หรือว่าในกิลผมจะเรียกว่าน้องธงธงนะฮะ ซีเนต้าก็ยังอยู่นะครับ ป่ะป่ะ เราไปตีกันดีกว่า อ๋อ อันนี้ครบไปแล้ว ต้องขออภัยฮะ อันบนสุดครับ อีกห้าอันก็น่าจะครบพอดีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะสุ่มได้อะไร วันนี้อาจจะทำคลิปนานสักนิดนะฮะ เพราะว่า เราจะเป็นการถ่วงนะฮะ ถ่วงเวลานะฮะ เราจะไปดูกันว่าเราจะสามารถตี Arena Realtime ได้อีกหรือไม่นะฮะ แต่ในกิจกรรมเขาประกาศว่าตีได้แค่วันละครั้งนะฮะ ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ ว่ายังไงกันแน่ อันนี้ก็ขออนุญาตปล่อยออโต้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ารีบตีหน่อยแล้ว อ่ะ เอาเอาเอา เรียบร้อยนะฮะ สร้อยนาวิกโยธินหุบเขาแห่งมิติอันที่สองนั่นเองนะฮะ อ่ายังไม่มีอะไรฮะ ไปที่ด่านถัดไปเลย มาครับ สำหรับสร้อยนาวิกโยธินด่านสามนะฮะ อย่างที่ทางต้นคลิปได้บอกนะครับ ก็คือเราจะมาลอง ตีดูนะฮะ ว่าเราซื้อมาแล้วเราจะตีได้ของหรือไม่ หลายคนบอกว่าซื้อมาแล้วตีไม่ค่อยได้ของนะครับ นอกจากของฟรีนะฮะ ถึงจะได้ของเรามาดูกันนะครับ ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ไม่มีอะไรยากลำบากครับ สำหรับพวกเครื่องประดับนะฮะ ยากลำบากอย่างเดียวฮะ คืออัตราการ drop นั่นเองนะฮะ ไป แต่ที่แน่ๆผมน่าจะได้ สามร้อย ผลึกนะฮะ เมื่อตีครบ ไปครับ ยันนาวิกโยธิน ทำเวลาฮะ ทำเวลาให้เพื่อนๆกัน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะครับ Arena Realtime กันนะฮะ เดี๋ยวรอให้จบตรงนี้สักนิดนะครับเพื่อนๆ หลายคนอาจจะขึ้นว่า อ่า Network ไม่เสถียรหรือว่า Environment อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ มีคนได้ของด้วยครับเพื่อนๆ ไปฮะ ไปกันที่ด่านถัดไปเลย เอ้ย กดผิดหรือเปล่า น่าจะใช่ นะ เขาขออภัยนะฮะเพื่อนๆ เอา รีบตี รีบตี โอ้ เจอโอเกอร์อีกแล้ว ซ้ำมันเลย ผมขอบอกว่าต้องขอบคุณทีมงานนะฮะ ที่จัดกิจกรรมมาให้ ทำให้ตัวผมนั้นมีอาวุธระดับตำนานกับเขาสักทีนะฮะ มา ขย้ำ โอเกอร์ เรียบร้อยครับผม ไปที่ถัดไป ครับ รุย อ่า ยันนาวิกโยธิน ด่านสามนะครับ ด่านสุดท้ายนะฮะ แล้วเราก็จะไปสุ่มกันนะครับ เครื่องประดับระดับตำนาน วันนี้เพลงอาจจะดังไปสักนิดนะครับ ต้องขออภัยนะฮะ หรือว่าเบาไปไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้ โอ บี เอส มีปัญหานั่นเองนะฮะ ตายยากตายเย็นจริงๆ เรียบร้อยนะครับผม มีอะไรตกไหม ไม่มีนะฮะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร อ่า นี่ครับผม เป็นแหวนนาวิกโยธิน อีรูฮวา โอ้โห สำหรับใครที่มีทั้งอาวุธและเกราะนะครับ ก็ลองเอาเซตนี้เข้าไปบวกดูนะฮะ น่าจะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปกุญแจเหลือครับเพื่อนๆ เราลองมาดูกันไหม ว่าอีกห้ากุญแจเนี้ย ผมจะได้หรือไม่นะฮะ ในส่วนของยันนาวิกโยธิน มาครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย เอาละฮะ เริ่มกันแล้วนะฮะ เจอโอ๊กเกอร์นี่จะถ่วงเวลานิดนึงนะครับ อ๋อ เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่ระบบ Guild War อันใหม่นะครับ อ๋อ ลืมลืมลืมเรา auto อยู่นะฮะ เหลืออีกสี่รอบนะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องขอบอกว่า ให้อะไรมาเนี่ย <laughs> ครับ รีบตี รีบตี เด็กๆ สู้เขา เอาระยะใกล้เลย นี่ เอาละฮะ เรามาดูกัน เหมือนเดิมครับผม มารอบที่สามนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วเจอมังกรฟ้า จินด้วย โอ้โห ตัวทองทั้งนั้น ยกเว้นพี่เสือป่ะเนี่ย นะ อ๋อ ไม่ใช่ฮะ คโยชอนนะฮะ มาแล้ว น้องเงือก กึกกึกกักกัก เป็นไงกันบ้างรอบนี้ เหมือนเดิมอีกแล้ว เอาละฮะ น่าจะเหลือกุญแจอีกดอกเดียวนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าผมจะได้หรือไม่นะฮะ กองแช่งมาเร็ว โอ้โห โดนยิงหงายหลังกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ซิเนต้านี่ก็โอเคนะฮะ นี่แน่ จิ้มเลย อ้าว ไปซะแล้วฮะ เจ้าคุผม เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย หมดยัง หมดยัง น่าจะเหลือดอกสุดท้ายนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวจิ้มก่อน จิ้มตัวบน คโยชอน อ่ะ อ่าสุดท้ายปิดจ็อบกันที่โอ้ยมีกิมด้วย ไอ้ตูดมาทำไม เรียบร้อยนะครับ ดอกสุดท้ายได้ไหม ได้ไหม อืมกระหน่ำปืนอีกทีแหมไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> ต้องขอบอกว่าลงทุนกับความเสี่ยงนี่สนุกสนานกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรฮะ มีรางวัลปลอบใจเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วที่ได้รับเมื่อกี้นะครับ แหวนนาวิกโยธินอิรุฮาวานั่นเองนะฮะ แล้วก็ สามร้อยผลึกดาวตรงนี้นั่นเอง กดรับกันเลย ไปกันต่อกันที่สนามรบนะครับ เข้าสู่ Arena กันเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ Arena Realtime ฮะ เขาประกาศไว้แล้วนะครับ Arena Realtime สิบ รอบ แจกวันละ หนึ่งร้อย ผลึกดาว แต่ทำไมในกิจกรรมประกาศตีได้วันละหนึ่งครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า หมายความว่าอย่างไร เข้าไปดูกันเลยนะฮะ อ่า ช่วงนี้ก็กำลังคำนวณอันดับอยู่นะจ๊ะ ดู Mc Oat อันดับ หกสิบสี่ เป็นไปได้ไง คือทุกคนนะครับจะอยู่ในระดับปรมาจารย์นั่นเองนะฮะ ไม่ให้ดูอันดับหนึ่งเลย สองร้อยห้าสิบ แต้ม อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันตรงนี้ในโมบิลัมสักนิดนะครับ ไปกันที่กิจกรรม มาแล้วฮะ อยู่ไหน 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 ไม่ใช่ละ ใจเย็นนะครับเพื่อนๆ อ้าว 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 มาไซโคมอนเฉยเลย นี่ครับ สิบสาม กรกฎาคม อ่า มาแล้วครับ Arena Real Time พี วี พี Real Time เปิดแล้ว ภายในโหมดนี้ผู้เล่นต้องบังคับตัวเอง เปิดเพียง สอง ครั้งภายใน หนึ่ง วัน ก็คือช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ สามารถเข้าได้เพียง สิบ ครั้ง สามารถรีเซ็ตจำนวนเข้าเล่นโดยผลึกดาวนั่นเองนะฮะ ลีกและการต่อสู้นะครับ ผู้เข้าร่วมทุกท่านจะอยู่ในลีกปรมาจารย์นะฮะ ตามที่ผมบอกนะครับ และการจัดอันดับนั้นจะเป็นไปตามคะแนนอันดับที่มีนะฮะ ผู้เล่นที่มีคะแนนอันดับต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ จะไม่สามารถเข้าสู่ลีกได้นะฮะ ผู้เล่นผู้ใดที่ไม่อยู่ภายในลีกจะทำการต่อสู้กับบอทนะครับ เมื่อต่อสู้กับบอทนะฮะ จะจับคู่ให้ที่เหมาะสมกับตามเลเวลของผู้เล่นนั่นเองนะฮะ หลังจากต่อสู้กับบอทแล้วคะแนนอันดับจะทำการแก้ไขไปสู่ สองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ๋อ ก็คือที่ทุกคนตีได้หนึ่งรอบเนี่ยฮะ คงจะเป็นประมาณนี้ฮะ เพื่อเข้าสู่ลีกระดับปรมาจารย์นั่นเองนะฮะ ในส่วนของทีมต้อนรับหน้าร้อนภายในเกมก็จะเป็น interface ที่สวยงามเข้ามานั่นเองนะ ต้องขอบอกว่าแปลกตาแปลกใจกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับโยไกเนี่ยครับ โอ้โห เป็นชุดว่ายน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ อยากเห็นใครชุดว่ายน้ำบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดให้เลย อยากเห็น อ่า สามพี่น้องนะครับ มยองอีนะฮะ ทงอี ซออีนั่นเองนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวก็คงต้องมีเข้ามาแน่นอนครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราไปกันที่เรื่องของของของ น่าจะอยู่ในส่วนของประกาศนะครับ ในส่วนของกิลวอลนั่นเองนะฮะ มาครับ ปรับเปลี่ยนรางวัล ค่าดำเนินการของศึกชิงปราสาทกิลวอลรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดิมสามารถของ <coughs> ขออภัยฮะ สามารถรับของรางวัล ค่าดำเนินการได้เมื่อสิ้นสุดซีซั่นนะครับ ปรับเป็นสามารถรับของรางวัล ค่าดำเนินการศึกชิงปราสาทของวันก่อนหน้าได้ในวันถัดไปนะฮะ รายละเอียดศึกชิงปราสาทนะครับ ภายในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม จนกว่าจะอัปเดตก็คืออัปเดตวันนี้นะฮะ สิบสาม นั่นเองนะฮะ ต้องกดไปรับของรางวัลก่อนนะฮะ ไม่งั้นว่าเพื่อนๆจะอดผลึกกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วไหนล่ะ มีแค่นี้เองเหรอประกาศ ไม่ ไม่ เดี๋ยวประกาศลูกพี่มีอีกไหมครับ ทีมงาน อ่า อันนี้น่าจะเป็นของเก่านะครับ เดี๋ยวนะ เกี่ยวกับการฟื้นฟู หอคอยนี่ยังไง อืม เอ่อ ทีมงานลืมเอาลงโมบิลัมป่ะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกิลของไวเวิร์นด้วยนะฮะ เราเจอกันอีกแล้ว รอบที่สองของซีซั่นนี้นั่นเองนะฮะ อย่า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 ทำร้ายกิลผมนะ กิลผมขอเก็บเงินก่อน ก็เนี่ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะผมหาหอคอยที่ลดอ่ะตัวนี้ละกัน ก็ถ้าเราใส่ค่าดำเนินการเข้าไปนะฮะ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะฟื้นฟูขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ต้องขอบอกว่าในส่วนนี้ก็เอาไว้เป็นทริคของแต่ละกิลนั่นเองนะฮะ ว่าจะยัดป้อมยังไงนะฮะ และอัพตัวนี้ไหม ถ้าอัพนี่ก็เหนื่อยนะฮะ สำหรับคู่ต่อสู้นั่นเองนะฮะ แล้วไปดูข้อมูลรางวัลกันสักนิดนะครับ อันนี้ยังรับไม่ได้นะฮะ รางวัลซีซั่นที่ผ่านมาแสดงว่ายังไม่จบซีซั่นนะฮะ รางวัลซีซั่นปัจจุบันไหนไหนไหน ในส่วนของค่าดำเนินการก็ปรับเปลี่ยนเป็นรายวันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อันดับหนึ่งนะฮะรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลึกดาวนะครับ อันดับสอง หนึ่งร้อยสิบ ผลึกดาว อันดับสาม หนึ่งร้อย ผลึกดาว ในส่วนของเงินงั้นก็ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ สี่หมื่น นะ ในส่วนอันดับต่ำกว่า ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะ ก็จะเป็น แปดพัน กับ สามสิบ ผลึกดาวนั่นเองนะฮะ มาดูรางวัลซีซั่นนี้โหดขึ้นไหม top สิบ พันสองร้อย นะฮะ ซีซั่นที่ผ่านมานี่ ตกลงมันจบไปแล้วใช่ไหม ลืมกดรับหรือยังไง ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ในส่วนของรางวัลซีซั่นนะครับ ยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะฮะ เงินก็ สองล้านสี่ โอเค เท่ากับของใหม่นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกิลไวเวิร์นด้วยนะฮะ ที่เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร เป็นสักขีพยานในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ แต่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก ตึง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  อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ฉลองเทศกาลครบ หนึ่งร้อย วันนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดของผมแล้ว แล้วก็เตรียมรับรางวัลใหญ่นั่นเองนะฮะ ไหน มาดูซิ ปล่อยคอสตูมหน้าร้อน ก็ยังเป็นส่วนของชุดเดิมนะครับ แก๊งเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโยมามาริ อิลูฮัววา นั่นเองนะฮะ ในส่วนนี้เราไปดูตรงนี้สักนิดครับว่าหมดเขตไปแล้วหรือยังนะฮะ ในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย ผลึกดาวนั่นเองนะฮะ สะสมทีม ตรงนี้ต้องขอบอกว่าผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อีเวนต์นี้ถือว่ายังอยู่นะฮะ ยังไม่โค้ดนะครับ รับรางวัลสำเร็จ โอเคนะฮะเพื่อนๆ ขอให้สนุกกับเกมโยไกซาก้ากันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าทิ้งอย่าหายกันไปไหนนะ แต่วันนี้ เอ็ม ซี โอ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามกับการอัปเดตประจำวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ Mc Oat ขอตัวลาไปก่อนอ้ออย่าลืมนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe นะฮะ สามารถกดให้เป็นกำลังใจสำหรับผมได้เลยนะฮะสำหรับช่องนี้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องนี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ